มาแล้วครับนักประดาน้ำ <laughs> คนยิงไม่กล้าลง คนลงไม่ได้ยิง ถึงไหม พี่โนดแกลอยไปดิ
เออต้องอย่างนั้นเดียว
วานพี่โนดแกลอยเอา อ๋อน้ำแค่นั้นหนึ่งนี่
อ่ามันไม่มากเลยครับ คุณลอยเอาอย่างนี้ไม่ปลาเลย
เอา เออน้ำแค่นั้นนะ
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่ไหม โอ้
โดนไหนว่าโดนหัว
เดินหัวแล้วหันหลังเลย โลครับโลปลาโล